นี่อันนี้เป็นกบที่เราจับมาได้เมื่อคืนนะคะ ได้สามตัว เดี๋ยวเราจะมาผัดผัดเผ็ดสองตัวแล้วก็อีกตัวก็ทอดกรอบ
พี่ผัดไปเลยอะ
จะกินหมดไหมอะ เอาผัดเลยก็ได้
ไม่หยุดจะตาย
ตัวใหญ่กว่าช่างหน่อยนึง
อ้าวใส่พริกแกง
อันนี้มันไข่ด้วยอะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะนักข้าวหน้าฝนแล้วกบก็ออก
ใช้ปั่นผ้า
พอบ้านพอบ้าน โน่นรู้พอบ้าน ใช้ให้ไปปั่นผ้าทำมาให้มันเร็วหน่อยสิโอ้โห ให้เหมือนเที่ยวมั่ง อันนี้เป็นกบนานะคะกบนาจะกินอร่อยกว่ากบเลี้ยง เพราะว่าเรากว่าจะจับมาได้แต่ละตัว เราต้องกินให้หมด กระดงกระดูก
เหน็ดเหนื่อยเหลือเกินไง
น้องมดก็กำลังตำพริกแกงนะคะ
เป็ด แล้วกบ
บางคนเขาแบบว่าเขาจะลอกหนังออกนะ แต่เราไม่ลอกอะ่ะเพราะเราขี้เกียจ
หนังก็อร่อย
ใช่อุ้ยกระโดด ขากระโดด
อือฮึ ทำท่ากระเด็นกระดอนเยอะจังอ่ะ ใช่
ไปหมดแล้วกบอ่ะ
เร็วหิวข้าวแล้ว
โอ้รีบสุดๆแล้วเนี่ย ทำกับข้าวในรอบกี่ปีเนี่ย นานจัด
นานขนาดแก๊สหมดยังไม่ไปเติม
เออ ทำกับข้าวบ่อยจัดอะ
ปั้นนานปะนะ ปั้นนานปะ เปิดตอนไหน
เนี่ยไป
ได้ค่ะ
ไปก็มีมิ
ยังไม่ได้ตากผ้าอีกตะกร้านึง
เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้จัก
พี่ไปไหนอีกเนี่ย
วันแห
หนูใช้หนูใช้ให้ ซักเสื้อผ้าทำให้เรียบร้อยเหรอ ใช้นี่ไม่ค่อยจะไปอะ
ไป ไปไหนไม่รู้
กันเนี่ยไปหากับข้าวเนี่ยไปหาหวานแห เผื่อจะได้ปลาวานมาทอดตะตวง
อยากได้ปลาฉลามอ่ะอยากกินหูฉลาม
มีแต่อย่างอื่นเลยไหมอ่ะ
ดูดูหาปลา ดูปลาอีกดิไม่ใช้ไหน ไม่ทันพวกนี้
ปลาอะไรวะพี่ อ๋อ
ไปหาปลา แต่กินปลากระป๋อง โอ้โห
ก็อยากกินหน้านะ พี่ไปหาปลาไปทำปลากระป๋องป่ะ
นี่ไอ้ฝั่งแม่ครัว
อะไร
ของแม่ครัวไงค่าปลากระป๋องมาสามไง
ทำอะไร
ตบยุง เดี๋ยวมันกัดพี่เสียดายเลือด
เอาโอ้ไปหมดแล้วกบ เอาเลือด
อืม
เอาเลือดเชื่อออกมา
บริจาคแบบนี้มันไม่ดี เดี๋ยวเป็นไข้เลือดออก ใส่เกงในสีชมพูแน่เลยเนี่ยวันนี้วันอะไรวันอังคารวะ
ปฏิวัติอังคารพรุ่งนี้ใส่สีเขียวใส่ไล่ตาม
ใช่ ใช่ ช่าง ช่าง เนื้อ วันอังคารใส่เกงในสีชมพู
ใส่ไล่ตามวันไง
ก็ไม่เห็นดูว่ากินไงกันนะ ดูน้องสีอะไรนะ ไม่ไม่ได้ใส่
สีดำ โล่งโล่งโจ้ง พี่ใส่สีอะไร
ปล่อยกลับ
พี่ใส่สีอะไร ของพี่สีอะไร
ฮะ ของพี่เหรอ
ดูดิ
ขาดสีขาดขาด ไม่ได้ใส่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 
โหเปื้อนหมดเลย
ไม่ได้ใส่
พี่ใส่เกงอะไรเนี่ย
ไม่ได้ใส่
พี่ช่างไม่ใส่กางเกงใน
อือหือ ถึงว่า
อย่าดึงมันหูมันหลุด นะ
เดี๋ยวเออเดี๋ยวเอาออกค่ะ
เออ อย่าดึง รัด
จับกบยังไงให้เปื้อนทั้งตัว
ง่ายไหมเนี่ย นู่น
ไม่ได้พี่รู้ไหมที่หนูบอกให้ผ่านสามตัวเพราะอะไร อีสองตัวนั้นอะ หล่นไปแล้วครึ่งหล่นไปแล้วครึ่งนึง
บริจาค
อืม
ข้างบนก็มดไงเพื่อมดมันจะกิน
ให้แมวกินบ้างไง
พี่ต้องรีบหรอกแต่หิวข้าวแล้วอะ
ไม่รีบหรอก
กินแล้วจ้ะ
ไม่ถามเลย ไม่ได้อยากจะรู้เลย
เฮ้ยมันมีน้ำมันเก่าอยู่อ่ะพี่ทอดไข่อ่ะ
เดี๋ยวเพิ่ง
กระทะ ในกระทะทอดไข่มาเช้านี้
อย่า
พี่หนูคล้องไม่ได้นะเหนื่อยมาก เสร็จยัง
ได้แล้ว
เสร็จยัง
สับแรกๆมันก็จะละเอียดหน่อยนะ
หลังๆเริ่มเป็นชิ้นเป็นตันๆแล้วไง
ใช่
เสร็จยัง
ป่ะเสร็จแล้ว ป่ะเดี๋ยวเราไปผัดกบกัน
มา พี่แก เดี๋ยวมันไหม้
มาเราจะใส่พริกแกงลงไปเลยนะคะ
เปิดแบบนึง เดี๋ยวคั่วพริกแกงแห้งๆซะหน่อย
อันนี้เราจะคั่วพริกแกงให้แห้งแล้วก็ให้มันหอมนะคะแล้วค่อยใส่ กบ แล้วก็หน่อไม้หน่อไม้ดองนี่ ใกล้แล้วใกล้จะไหม้แล้ว
ไม่ไม่
ใส่เลยไหม
อีกร้านนึง
อืม แล้วก็จะ
โคเลโคเล
ผัด คนๆให้ มันเข้ากันนะคะ
พี่แต่
ฮะ
ใส่หน่อไม้เลยก็ได้
นี่เราจะเอาหน่อไม้ใส่ลงไปชุบ
เฮ้ยฟาดไฟอ่อนแล้วเนี่ย ผมจะไปฝัดไฟแรงกระเด็นหมดละ
กบกระโดด
อืม
โอ้ย เราต้องผัดแห้งๆมันจะได้ไม่คาว
ทำเป็นเล่นเยอะเนี่ย
ใช่พี่บอกแล้วมันเยอะมันเยอะ
เยอะหน่อไม้เลยสิพี่
กินได้สามวันเลย
อือหือ ไม่ถึงอะเดี๋ยวก็หมด
เราจะปรุงเลยไหม มา อันนี้ผงนัว
พอ
แล้วก็ใส่ใส่เข้าไป
อีกหน่อยอีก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 พอ
ใส่เข้าไป
อีก อีก อีกพอ
ก็น้ำปลา
พี่ต้องมาซื้อน้ำปลาใหม่ไม่เค็ม
นี่ขวดหนึ่ง
อ๋อพี่จำฉลากได้แน่เลยเนี่ย อ๋อ นั่นน่ะน้ำปลา
อืม
เหมือนจะกินดีกว่านะ
พอแล้วมั้งน่าจะเค็มแล้วแหละ กินออกแล้วอะกินเค็มออกอ่ะ
อืมมันกระทะมันแห้งกันเลย เนี่ยอีกหน่อยไหมเดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อน
เอาแบบแห้งๆเลย จะได้อร่อย เดี๋ยวคืนนี้ก็ออกล่ากันอีกนะคะเดี๋ยวไปจับกบ หาหนูหาปลา ช่วงนี้เป็นฤดูหาแล้ว
หาสักทีเถอะเหงาจะตายละ
อืม
รอแห้งๆหน่อย
กบไปยังไม่แห้งเลยแต่กระทะจะไหม้แล้ว
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูคัด นี่แหละต้องกินแบบกระทะแบบเกรียมๆอย่างนี้
เกียมเกียมจะไหม้ ใส่นี้เลยนะ แล้วก็จะใส่พริก เข้าไปแล้วก็กะเพรา ดูแล้วจานใหญ่มาก ใส่จานกัน ดูฝั่งนี้ไหม เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน